คุณรู้ไหมไมโครเวฟที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เกิดจากอุบัติเหตุ ก่อนจะฟังเนื้อหากดติดตามไว้ก่อนนะ แล้วไปฟังกันเลย ไมโครเวฟที่เราอุ่นข้าวทุกวันจริง ๆ แล้วมันเกิดจากอุบัติเหตุในห้องทดลองแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ตัวเอกคือเพอร์ซี่ สเปนเซอร์ วิศวกรอเมริกันที่กำลังทำงานกับแมกนีตรอน หลอดสร้างคลื่นไมโครเวฟสำหรับเรดาร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 วันหนึ่งเขายืนอยู่ใกล้เครื่อง แล้วรู้สึกว่าขนมช็อกโกแลตในกระเป๋าละลายเละแบบงงๆ ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอลองเอาเมล็ดข้าวโพดมาวางใกล้ๆ มันแตกป๊อปกลายเป็นป๊อปคอร์นต่อหน้าต่อตา จากนั้นเขาจึงลองต่อด้วยไข่ดิบ ผลคือมันระเบิดจนเลอะหน้าผู้ช่วย กลายเป็นโมเมนต์ขำๆ ที่บันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีเลย สเปนเซอร์เริ่มจับทางได้ว่าคลื่นไมโครเวฟทำให้น้ำในอาหารสั่นสะเทือนจนเกิดความร้อน เขาเลยออกแบบกล่องโลหะรวมคลื่นเอาไว้ไม่ให้มันฟุ้งออกมาทั่วห้อง และกล่องนั้นแหละคือต้นแบบไมโครเวฟเครื่องแรกของโลกที่สูงเท่าตู้เย็น ใช้ในร้านอาหาร ก่อนจะค่อยๆ เล็กลงจนมาอยู่ในครัวบ้านเรา เรียกว่าจากช็อกโกแลตละลายแบบงงๆ สู่เครื่องที่ทุกบ้านใช้ อุบัติเหตุนั้นเปลี่ยนโลกการทำอาหารไปเลยจริง ๆ